หลักสูตรชีววิทยา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ ขอนำเสนอ Green Economy by กรีกโยเกิร์ต เศรษฐกิจสีเขียวจากกรีกโยเกิร์ต โยเกิร์ตกำเนิดขึ้นและอยู่คู่กับชาวตะวันตกมายาวนาน ว่ากันว่ามันถูกคิดค้นขึ้นตั้งแต่ยุคเมโสโปเตเมีย เมื่อ ห้าพัน ปีก่อนคริสตศักราช โยเกิร์ตเป็นส่วนผสมในอาหารของชาวกรีกโบราณ กินกับน้ำผึ้งที่หน้าตาและเนื้อสัมผัสอาจจะคล้ายคลึงกับกรีกโยเกิร์ตที่เรากินในปัจจุบัน นอกจากนั้นกรีกโยเกิร์ตก็ยังเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้กันในหมู่ชาวเติร์ก ก่อนที่ในเวลาถัดมาการกินโยเกิร์ตจะค่อยๆแพร่หลายไปยังท้องถิ่นอื่นๆทั่วโลก โยเกิร์ตคือผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากการนำเชื้อแบคทีเรียกลุ่มที่ผลิตกรดแลคติก หรือที่เรียกว่าหัวเชื้อไปหมักในนม ซึ่งแบคทีเรียตัวนี้จะกินน้ำตาลแลคโตสที่มีเฉพาะในนมเป็นอาหาร และปล่อยกรดแลคติกออกมา ซึ่งทำปฏิกิริยากับโปรตีนในนม ซึ่งทำให้ผลิตภัณฑ์ที่ได้มีรสเปรี้ยว ซึ่ง พี เอช ที่ลดลงนี้จะทำให้โปรตีนเสียสภาพ และจับตัวตกตะกอน ทำให้ได้โยเกิร์ตที่มีลักษณะข้น ที่ทำให้นมมีเนื้อสัมผัสเปลี่ยนไปและมีรสชาติอมเปรี้ยว นมที่นิยมนำมาทำเป็นโยเกิร์ตก็คือนมวัว แต่จริงๆแล้วเราสามารถใช้นมจากสัตว์หลายชนิด เช่น นมธัญพืช นมแพะ นมแกะ นมอูฐ นมม้า หรือนมที่ได้จากสัตว์เลี้ยงในท้องถิ่น ถ้าหากว่าจะไม่พูดถึงคุณประโยชน์ของโยเกิร์ตก็คงไม่ได้ เพราะโยเกิร์ตเป็นอาหารที่อุดมไปด้วยโปรตีนและแบคทีเรียชนิดดี และยังให้โปรตีนมากกว่านมวัวสำหรับดื่มอีกด้วย โยเกิร์ตรสธรรมชาติที่หมักจากนมวัว ร้อย กรัม จะมีโปรตีนถึง เก้า กรัม ไขมัน ห้า กรัม และคาร์โบไฮเดรตประมาณ สี่ กรัม ขณะที่นมวัวในปริมาณ ร้อย กรัมเท่ากัน จะมีข้อดีที่มีไขมันเพียงราวๆ สามจุดสาม กรัม แต่มีคาร์โบไฮเดรตสูงกว่าอยู่ที่ สี่จุดแปด กรัม และมีโปรตีนเพียง สามจุดสอง กรัมเท่านั้น ซึ่งถ้ามองเปรียบเทียบกันแล้วจะเห็นได้ชัดว่าโยเกิร์ตให้โปรตีนได้มากกว่านมวัวราวๆ สาม เท่า ในขณะที่สัดส่วนของไขมันและคาร์โบไฮเดรตอาจจะมากน้อยไม่ต่างกัน นอกไปจากนั้นโยเกิร์ตยังเป็นแหล่งผลิตวิตามิน บี สิบสอง รวมถึงมีชนิดของโปรตีนที่ร่างกายสามารถย่อยและดูดซึมได้ดีกว่านมวัว กรีกโยเกิร์ตคืออะไร กรีกโยเกิร์ต
เป็นโยเกิร์ตชนิดหนึ่ง
ที่มีส่วนผสมไม่ได้ต่างไปจากโยเกิร์ตธรรมดา ซึ่งส่วนผสมหลักๆได้แก่นมและแบคทีเรียที่ดีต่อร่างกาย แต่สิ่งที่ต่างไปคือกรีกโยเกิร์ตจะได้จากโยเกิร์ตธรรมดาที่ดูดเอาน้ำและเวย์ออก ซึ่งทำให้เนื้อโยเกิร์ตมีความเข้มข้นมากกว่า ในปริมาณที่เท่ากันกรีกโยเกิร์ตมีปริมาณโปรตีนและโปรไบโอติกสูงกว่าโยเกิร์ตธรรมดาถึงเท่าตัวเลยทีเดียว กรีกโยเกิร์ตเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำจากนมที่มีมาตั้งแต่ในสมัยอดีต อีกทั้งยังมีหลักฐานว่าเกิดมีมาตั้งแต่ร้อยปีก่อนคริสตศักราชแล้ว โดยชาวพื้นเมืองชนชาติแรกที่ผลิตโยเกิร์ตออกมา แน่นอนว่าต้องเป็นชาวกรีกอย่างสมชื่อ ซึ่งกรีกโยเกิร์ตสามารถเขียนสั้นๆอีกอย่างหนึ่งว่าโยเกิร์ตเข้มข้นหรือลาเบิร์น ประโยชน์ของกรีกโยเกิร์ต แก้ท้องผูก กรีกโยเกิร์ตมีแบคทีเรียที่ดีต่อลำไส้ ซึ่งสามารถช่วยกระตุ้นระบบย่อยอาหารและระบบขับถ่ายให้ดีขึ้นได้
ช่วยรักษา
เชื้อราในช่องคลอด กรีกโยเกิร์ตมีจุลินทรีย์ที่สามารถช่วยกำจัดกลิ่นอับไม่พึงประสงค์ที่เกิดจากเชื้อราต่างๆได้ การรับประทานกรีกโยเกิร์ตทุกวันจะช่วยลดการติดเชื้อราได้ถึง สาม เท่า และยังช่วยรักษาช่องคลอดอักเสบจากเชื้อราและแบคทีเรียได้อีกด้วย กรีกโยเกิร์ตช่วยควบคุมน้ำหนัก กรีกโยเกิร์ตมีปริมาณแป้งและน้ำตาลต่ำกว่าโยเกิร์ตแบบธรรมดา แถมให้แคลอรี่ต่ำ เหมาะสำหรับผู้ที่เป็นเบาหวานหรือกำลังควบคุมน้ำตาล เสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรง ในกรีกโยเกิร์ตอุดมไปด้วยแคลเซียม ที่ส่งเสริมให้ร่างกายและกระดูกแข็งแรง ยิ่งหากกินควบคู่กับการออกกำลังกายไปแล้วด้วย จะยิ่งเห็นผลเร็วยิ่งขึ้น กรีกโยเกิร์ตช่วยลดกลิ่นปาก การรับประทานกรีกโยเกิร์ตเป็นประจำ สามารถช่วยลดระดับไฮโดรเจนซัลไฟด์ ซึ่งเป็นสารที่ทำให้เกิดกลิ่นปากและลมหายใจที่เหม็นได้ ขั้นตอนการทำกรีกโยเกิร์ต เทนมลงในหม้อยกขึ้นตั้งไฟอ่อน คนไปเรื่อยๆ เพื่อไม่ให้นมติดหม้อ จนกระทั่งอุณหภูมินมประมาณ ห้าสิบ องศาเซลเซียส โดยนมจะเริ่มอุ่นๆ แต่ยังไม่ถึงกับเดือด ปิดไฟ ใส่โยเกิร์ตรสธรรมชาติลงไป ค่อยๆคนให้นมและโยเกิร์ตเข้ากัน จากนั้นนำนมและโยเกิร์ตที่ผสมเข้ากันแล้ว เทใส่ภาชนะที่มีฝาปิด ทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องเป็นเวลาหนึ่งคืน จากนั้นเมื่อครบเวลาหรือถ้าโยเกิร์ตได้ที่แล้ว จะมีลักษณะข้น มีเวย์ที่มีลักษณะเป็นน้ำสีเหลืองแยกออกมาให้เห็น แยกเวย์ออกแล้วเทใส่ชาม รองด้วยกระชอนผ้าขาวบาง มัดด้วยหนังยาง แล้วแช่ทิ้งไว้ที่ตู้เย็นประมาณ แปด ชั่วโมง เพื่อแยกน้ำออกจากเนื้อโยเกิร์ต เมื่อแยกน้ำออกจนหมด ก็จะได้กรีกโยเกิร์ตแบบง่ายๆ ไว้รับประทานกันแล้วค่ะ ส่วนน้ำเวย์ที่เหลือรสชาติอาจจะไม่อร่อย เราสามารถนำมาผสมกับโกโก้ ชาเขียว ชาไทย เพื่อเป็นเครื่องดื่มเสริมโปรตีนได้ค่ะ กรีกโยเกิร์ตมักจะมีรสชาติที่จืดไม่หวาน แต่เราสามารถเพิ่มความอร่อยให้กับกรีกโยเกิร์ตได้ด้วยการรังสรรค์กินคู่กับวัตถุดิบอื่นๆได้อีกมากมาย เพื่อเพิ่มความอร่อยและเพลิดเพลินกับการกินมากขึ้น แถมยังสุขภาพดีอีกด้วย จะทานคู่กับอะไรได้บ้าง ไปดูกันเลย ผลไม้ นำกรีกโยเกิร์ตมากินคู่กับผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ หรือผลไม้ที่หาง่าย อย่างส้ม กล้วยหอม หรือธัญพืชต่างๆ เพื่อกินเป็นของกินเล่น หรือกินเป็นมื้อเช้าก็ช่วยคลายหิวได้ดี สมูทตี้ นำกรีกโยเกิร์ตมาทำสมูทตี้ โดยผสมกับผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ และเติมความหวานด้วยน้ำผึ้งเพียงเล็กน้อย ก็จะได้สมูทตี้สุดอร่อย ที่ช่วยดับกระหายและยังสามารถดื่มเป็นของว่างในช่วงระหว่างวันได้อีกด้วย ขนมปัง นำกรีกโยเกิร์ตมาทาบนขนมปังหรือแครกเกอร์ แล้ววางท็อปปิ้งด้วยผลไม้ เพื่อให้ได้คุณค่าทางโภชนาการครบ สลัดผัก นำกรีกโยเกิร์ตมาทำเป็นน้ำสลัดแทนสลัดครีมที่มีน้ำตาลและไขมันทรานส์สูง และยังให้คุณค่าทางโภชนาการมากกว่าน้ำสลัดสำเร็จรูปได้อีกด้วย ผลิตภัณฑ์กรีกโยเกิร์ตของสาขาชีววิทยาสอดคล้องกับ BCG คือ B เป็นการเพิ่มมูลค่าเพิ่มให้กับนมโคและนมชนิดต่างๆ สร้างเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ เพิ่มอาชีพให้กับชุมชน C กรีกโยเกิร์ตสามารถนำนมมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ได้ครบวงจร ไม่มีของเสียเหลือทิ้ง แม้กระทั่งน้ำเวย์ที่เหลือจากการทำกรีกโยเกิร์ต G ลดขยะ ลดการใช้แพคเกจจิ้ง ยืดอายุของอาหาร ลดการเกิดของเสีย